เร็วเข้าบังรีบเร็วไอ้เหี้ยพ่อมึงมาแล้วเร็วเข้าเร็วเร็วไอ้นี่รีบอยู่
อีนี่สี่คนเราจะได้จ้า อีนี่โอ้ยเอาไปก่อนนะจ๊ะนายจ้า
แม่ง ทิ้งกูอีกไอ้เพื่อนเหี้ย มึงทำขนาดนี้เลยเหรอ เจครับ
จ้า
เออเฮฟวี่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่เจเคยทำนมให้กับกระเทยคนหนึ่งแต่กลับปรากฏว่าเจเสริมนมไม่เท่ากัน
จ้า
เออแล้วจากจากนั้นก็คลินิกเจก็ผูกปิดถาวรเลยอ่ะ
อืม อืมอุ้ย
กองเต้งไปเล่นไกลๆลูกโถนกสมัยนี้เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยอี นกน่ะ <laughs> เอาจริงๆนะเฮฟวี่เจเองน่ะเก่งแต่เรื่องทำนมหรอกนะแต่ว่า มันจะยากสักแค่ไหนเคี้ยวเรื่องผ่าตัดเนี่ย
หัวใจกูบินไปนู่นแล้ว
มันคงจะบินไปหาความรักน่ะจ้ะเฮฟวี่ นี่ไง
อีกระเทย
ไม่เบื่อมากเหรอมุกเนี้ยต้องอันนี้เลยเฮฟวี่ size big สำหรับนายโดยเฉพาะ มาเลยลูกแม่มามามาหาแม่มา เอ้ยจะแตกใส่ลูกแล้วเว้ย เอ้าไม่แตกแฮะ โอ้ใหญ่กว่าที่คิดแฮะ เจ๊อัดซิลิโคนมาเยอะเลย
ไม่คิดว่ามันใหญ่เกินไปหน่อยละเจ๊
<laughs> คิดมากไปหน่อยฮิปปี้ยุคสมัยเนี้ยใครๆก็อยากใหญ่กันทั้งนั้นแหละแต่ช่วยอดทนอีกนิดนึง
โอ้ ยเหี้ย
อุ้ย
ซี่โครงกู
โถ โทษเจ๊ไม่ได้หรอกนะโลกเจ๊เก่งแต่เรื่องทำนมน่ะแถไปงั้นแหละ
โอ้โอ้คุณมาด้วยโอ้ โอ้โหโอ้โห อืมดีจริงๆคลินิกนี้มาบ่อยๆดีกว่าเอาไงต่อเจ๊
ตอนนี้เหรอจ๊ะ <laughs> ได้เวลาไปชมนมกันแล้วล่ะ ช่วยหลีกทางให้กับสตรีเหล็กหน่อยค่ะ อืม
อือเปิดตัวได้สวยมากเจ๊
โอ้โหการชมนมนี่ไปราบรื่นมากเลย <laughs> ช่วยดีด้วยจ้า
อุตาพี่อาบัง
เออ ตายโถแทนที่จะไปกลับไปขายโรตีงั้นเดี๋ยวเจช่วยเองรับไป เออเอออีนี่มันเกิดใหม่ ขอบคุณเจ้านายจ้า
ซื้อหนึ่ง
แถมหนึ่งไปเลย
เออเหอะ
เออโอ้เย่
มาใช้บริการเจบ้างนะจ๊ะ
ได้เลยครับเจ พ่อมึงตาย
เจ๊ครับมันแห่มาทั้งกองทัพเลยแน่ใจนะว่ามันใช้ได้ผลนะ
อันนี้เจก็รับประกันไม่ได้เหมือนกันจ้า
โอ้โหฟังแล้วอุ่นใจมากเลย
รับพลังฮอร์โมนของเจไปเลย
ก็ฉันน่าจะให้เป็นกระเทยละกันเย้ ไอ้พวกรัฐบาลโง่โง่
โอ้ยตายเดี๋ยวกูตาย โอ้ยมีคนเหยียบหัวกู เฮ้ยพวกจริงหรือเปล่าว่าคลินิกนี้มันดีใช่สิจะนายจ้าเฮฟวี่บอกกับปากมันเองเลยนะเว้ย <laughs> บอกเลยแม่งไม่ผิดหวังเว้ยเจแม่งเสริมซิกแพคให้กู ดูเหมือนว่าเราต้องเสริมซิกแพคใหม่แล้วล่ะสเกล
Freedom!